เย้มาแล้ว โอเคสวัสดีปีใหม่ครับน้องๆคลิปวิดีโอนี้ก็คือเราจะมาทำเผ่ากันนะครับโดยเราจะเริ่มต้นที่โดยการสุ่มกล่องก่อนนะครับจากเกาะแคนดี้แห่งนี้นะครับนี่นะครับและอันนี้ก็เป็นเรือของพ่อเองด้วยนะครับอันนี้ นะครับวันนี้เดี๋ยวเราทำเผ่ากันนะครับเดี๋ยวก็จะให้แคนนอนสุ่มเผ่าด้วยก็พ่อเป็นเผ่าปลาเรียบร้อยส่วนแคนนอนยังไม่มีเผ่านะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการมารอกล่องของขวัญเปิดในช่วงต้นชั่วโมงกันนะครับลูกปะ
ไป
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเผ่ากัน V1 V2 นะครับเอาแค่ V2 ก่อนเนาะตอนนี้เหลือกี่โมงนะเอ๊ะเวลาทำไมไม่ขึ้น อ้าวทำไมไม่มี นาฬิกานอนเห็นนาฬิกาไหมลูก หรือว่าพ่อบั๊ก
นั่นก็ไม่เห็นน่ะ
เอ้านาฬิกาไปไหน เอาอย่างงงครับ <laughs> ซึ่งพ่อนะครับโชคดีมากๆตรงที่ว่าพ่อเนี่ยสุ่มมาแล้วได้เผ่าปลานะครับโอ้โหพ่อชอบอยู่แล้วด้วยเป็นมนุษย์เงือกนะครับ ตรงนี้ป่ะลูกใช่ป่ะสุ่มเผ่า
เอ้ย
มา อุ้ยหายไปไหนแล้ววะ
มาอยู่ที่เกาะนี้เหมือนเดิมเฮ้ยได้เผากระต่าย
ได้กระต่ายแล้วลูก
ยังไม่ได้แต่ว่ามีหลาย candy เราไปสุ่มอีกรอบดีได้อยู่ใกล้ๆเกาะแคนดี้
แต่นอนอยากได้ปลาเหรอลูก
ใช่เราจะสุ่มเผาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลา
โอเคกลับมานะพ่อรออยู่
เพราะว่า ตอนแรกมี500 candy ตอนนี้น่าจะมี400 candy
มันสุ่มได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
โอเคได้รอ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้อะไรครับได้อะไรครับลูก
เฮ้ย ตกใจ ตัวใช้สี
เฮ้ย
ได้มาแล้ว
ปลาเอามาโชว์มาโชว์
ว้าว เอ้ย นี่อะไรนี่ดู
เย้ได้เผ่าปลาเหมือนกันแล้วของนอนไหนนอนโชว์หน่อยโอ้โหมีครีบฉลามเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือการทำเผ่า V1 นะครับโดยการใช้ candy ลูกอมที่น้องๆตีได้มานะครับเอามาแลกกับตัว NPC เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วเราก็จะสุ่มเผ่าไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะต้องการนะว่าเราอยากได้เผ่าอันไหนนะครับตอนนี้พ่อกับแคนนอนก็เป็นเผ่าปลาเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะครับ
เฮ้ยเราว่ายน้ำดิ
นี่เผ่าปลาเวลาว่ายน้ำนะครับเลือดมันก็จะ
รถช้าขึ้นนะ
เลือดลดช้าขึ้นแล้วก็ว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเราทำ V2 เมื่อไหร่เนี่ยเลือดมันก็จะไม่ลดนะครับแล้วก็จะว่ายน้ำเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนี่โอ้
เอ๊แต่ว่า
เย
เราจะไปทำข้างๆเข็มไหม
้ ยังเดี๋ยวเราทำ V2 ต่อเลย V2 ทำยังไงพ่อก็ยังไม่รู้เลยนอนพอจำได้หรือเปล่าว่าเขาทำยังไง V2
V2 น่าจะเป็นข้างๆไกลนะ
V2 ก็เดี๋ยวเราต้องไปที่ map อะไร map แรกเลยป่ะ map V2 ต้องไปที่ map คาเฟ่เนาะ ป่ะเดี๋ยวไปคาเฟ่กันลูกขึ้นมาเลยบนเรือ อันนี้เรือพ่อเองนะพ่อแรก
ขอขับได้ไหม
ได้อ่ะสิ นี่อันนี้เรือพ่อเองนะครับ <laughs> พ่อเอาใช้ลูกอมแรกมานะครับ 1,000 ลูกอมนะครับ1,000 ชิ้นนะครับก็จะได้เป็นเรือซานต้าอย่างนี้เลยนะครับ เวลาที่เรือวิ่งตามความเร็วเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีเสียงเพลงเป็นเพลงเมโลดี้ของ วันคริสต์มาสนะครับ
แน่
มันไปทางไหนเนี่ยเนาะ เนี่ยเวลาหยุดเพลงก็จะยืดลงนะครับ เรือลำนี้ค่อนข้างเร็วเลยเนาะ
พ่อ
เพราะว่าเร็วอยู่นะ
น้อยมาตายเกาะดีแล้วนะ
พ่อรู้อยู่พ่อมาประจำเส้นทางเนี้ยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยนะพ่อขับประจำเส้นทางเนี้ย
ทำไมพ่อเราเหมือนมีแตงกวาอยู่ที่หัวเลยอะ
มัดผมไหม
ทำไมผมมันเป็นลูกทรงเหมือนแตงกวาเลย
นี่เราวิ่งทะลุมาใช่ไหมครับเราก็จะไปโผล่กลางเมืองเลย
ขอเก็บกล่องก่อน
ว้า ปะ เย่มาถึงแล้วขั้นตอนแรกเราไปรับ quest นี่ เอ้ยคาเฟ่ไปไหนนะพ่อก็ลืม
ตามมา
อ้าวนอนไปไหนแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ได้สิได้สิได้สิทำลูกฉันน่ะทำลูกฉันน่ะทำลูกฉันน่ะแตกไปดิ ทำลูกฉันทำลูกฉันทำไม <laughs> ทำลูกฉันทำไม ทำลูกฉันทำไมฉันอยู่ของฉันดีๆนะ มา นอนอยู่ไหนอยู่แถวไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ตายพ่อน้อยมาตายแล้วแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
เฮ้ยพ่อติดพิษพ่อติดพิษโอ้ โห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 
น้องมาตายแล้วยินดีด้วยนะครับอุ้ยเราเก่งจริงแล้ว
โห เก็บกล่องก่อนโอ้ย โอ้ยติดพิษแล้วแบบเหมือนมันมึนหัวนะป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 ะอย่าสนใจเลย ทางไหนลูกคาเฟ่ ตอนนี้เราเป็นเผ่าปลาทั้งสองคนแล้วนะครับ พ่อเนี่ย มาโลก2เนี่ยเชื่อปะพ่อก็ยังสับสนอยู่นะว่าคาเฟ่อยู่ที่ไหน <laughs> หาคาเฟ่ไม่เคยเจอเลย โอเค นี่น้องต้องมาคุยกับคนนี้หรือเปล่า เนี่ยคุยกับคนเนี้ยแล้วก็กำจัดพวกสวรรค์ไพเรตอะ
ฮะ
แต่ว่าพ่ออะทำรับ quest แล้วนะของนอนมี quest ยัง
ก็ทำไปแล้วนะตี50ตัว
ตี50ตัว
ใช่
อ๋อและตอนนี้หนูถึงไหนแล้วอะ
ถืออะไรเหรอ
เปิด พอตี50ตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตีจิวเวลรี่ใช่ปะ ไอ้บอสอะบอสตัวนั้นนอนตียัง
ยัง เราต้องไปรับกับไอ้ตัวนี้เหรอ
เอ๊ะเพราะว่าหรือว่านอนทำไปแล้วนอนเคยตีนี่ไปแล้วใช่ปะ
ใช่ว่าเราเคยช่วยได้ตีแล้ว
อ๋อต่อไปก็ไปคุก ไปคุก มันต้องไปบ้านฟาวิงโก้ก่อนนะนอนที่พ่อจำได้มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างบนนู่น
ไป อันนี้ปะเออนี่แหละนี่แหละใช่แล้วเราก็มาคุยกับคนนี้หรือเปล่า ของนอนลองคุยที่คุยได้ไหม
เราต้องให้ผลหลักล้านกับเขา
พูดคุย
แป๊บถือ
คุณดูแข็งแกร่งมากๆคุณมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมองค์กรของเราอ่ะแน่นอนนี่นำผลไม้ที่มีราคาแพงมาให้ฉันเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าที่คุ้มค่าที่จะพูดกับสวอน ได้เลยเอาอะไรให้มันดีวะเนี่ย เฮ้ยเราต้องถือผลไม้ให้เหรอ เฮ้ยแล้วพ่อใช้ผลอะไรเออผลเควกได้ปะ
นั่นให้มันไปแล้ว
ได้ปะอ๋อนั่นก็ถึงเหมือนพ่อสิ ปึ๊บ นี่เลยเอาไปเลย กดพูดคุยปึ๊บ พูดคุย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยซินี่เลยครับผลนี้ดีที่สุดเลยนี่เป็นผลปีศาจที่ยอดเยี่ยมตอนนี้คุณอาจจะพูดกับสวานได้โอเคให้ไปแล้วอะไรเราทำไงต่ออ่ะ ต้องกดคุยอีกไหมอ่ะ
ไม่แต่ว่าเราต้องจำตัวอักษรตัวนี้ให้ได้
อันไหนตัวอักษรอ๋อเราเข้าไปจำตัวอักษร โอ้โหแล้วจะจำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เอางี้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> มันมีตัวอะไรบ้างไปโอเค
ต่อมา ที่โลกสองน่ะมันจะมีแบบเอาไว้จับลอง PVP กันอ่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย กลมๆนั่นหรือเปล่านี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ครับอยู่นี้ครับ
กดกลมอันใหญ่ๆ
โอเคครับเมื่อสักครู่นี้นะครับของ Canon เนี่ยเขายังไม่ได้ตี quest บอสเจเรมี่นะครับแต่ตอนนี้ตีมาแล้วตีแล้วโชคดีด้วยนะลูก drop ผ้าคลุมเลยโอ้เฮ้ยสวยอ่ะโอ้ อยากได้อ่ะ ต่อมาพ่อก็คือ เราก็ต้องมาทำ quest อันนี้ต่อเนาะที่ว่าจำว่าตัวไหน ภาษาอังกฤษอะไรเราก็มากดกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว Y ตัว Y ตัวนี้ตัวนี้
ถ้าทุกคน กำลังอยากทำนะก็ทำตามเราได้เลยนะ เรียบร้อย
ของน้องขึ้นไหมครับ
ขึ้นกราฟ
สีฟ้าเอ้ยสีเขียวแล้วเนาะแล้วต่อมาตัวนี้ตัวนี้ลูกตัวที่สองเย่เกาะไป ต่อมาเป็นนี่ตัวนี้ตัวนี้อันนี้อันที่สาม ติ้ว อันที่สี่เป็นเครื่องหมาย เดี๋ยวนะพ่อหาก่อนนี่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 อันที่สี่อยู่นี่ลูก อันที่สี่อยู่นี่
ไหนนะ
นี่นี่นี่พ่ออยู่นี่ ติ้ว อันที่ห้าตัว M อยู่ไหนวะนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ติ้ว แล้วก็ตัว F ตัว F อยู่ไหนนี่นี่นี่นั่นแหละตึ้งโอเค แล้วก็ตัว H
แตกแล้ว
อยู่ไหนอะ อ๋ออย่างนี้จึ๊บ แล้วก็ตัว B ตัวสุดท้ายโอเค มี quest ขึ้นมานะครับ กรุณาครับใช้หมวกกันน็อกที่เป็นโทเค็นของค่าชื่นชมของเรา เฮ้ยเปิดแล้ว เย้จะมาช่วยพวกนายแล้วนะ
อะไรเนี่ย
เจ้าหุ่นรบโบราณแล้วต่อไปเราทำอะไรต่อ
เฮ้ย ดอกหมวกมา
เฮ้ยจริงเหรอดอกหมวกเหรอ
ใช่
เฮ้ย ไหนไหนพ่อได้หมวกอุ้ย ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเท่ เฮ้ยอย่างเท่ครับ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะนอน
แม่
เฮ้ยโคตรเท่เลย <laughs> เฮ้ยอย่างเท่เลยอ่ะโอเค โอเคครับหลังจากที่เราทำภารกิจเดิน quest ก็คือเดินตามตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้หมวกเท่ๆหล่อๆมาใส่กันเรียบร้อยแล้วนะครับสองคนพ่อลูกอันนี้นะครับนี่นะครับ <laughs> นะครับแคนนอนก็มีธงชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็ของพ่ออย่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนการแต่งกายกันนิดหน่อยนะครับแล้วเล่นเกม Blox Fruits เนี่ยไม่สุ่มผลมันก็ยังไงอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่าเนาะ
ไปเลยไปสู่ผลเลยครับ
ไปเร็วไปไงไปไง โอ้โหวิ่งน่ารักเนาะมีคีบด้วยเนาะ นี่เผ่ามนุษย์เงือก นอนรู้เปล่าว่าล่าสุดอะเหมือนแอดมินเขาใจดีนะพ่อสุ่มผลล่าสุดอะพ่อได้อะไรรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเอาให้ดูนะว่าผลที่พ่อใช้ที่พ่อสุ่มเมื่อสักครู่นี้เป็นผลอะไรนะครับคือพ่อสุ่มมาแบบโคตรโชคดีครับพ่อได้ผลนี้ครับลูก ปึ๊ก
ว้าวผล
นี่
แห่งความรัก
อันนี้คือที่พ่อได้นะ เหมือนตอนเนี้ยมันสุ่มง่ายขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะพ่อก็อยากให้นอนลองดูนะว่านอนน่ะจะสุ่มได้หรือเปล่านะ เก็บยังไงเนี่ยพ่อกลัวมากเลยจะเก็บ อุ้ย
ให้สู้คนดิ
นอนลองสุ่มดูแล้วกันเพราะว่าแอดมินน่าจะใจดีกับพวกเรานะ พ่ออยากได้ อยากให้นอนได้อะ
เอ
ลุ้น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  โอมเพียง ขอให้ได้สปริง <laughs> สปริงสปริงสปริง
เรียบร้อย
แอดมินใจ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ด้านหิมะ
ผลหิมะ
ใช่
เฮ้ยโกหกปะเนี่ยหยิบออกมาหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งสุ่มได้เอาดีๆเฮ้ยจริงปะเนี่ย
รู้สึกได้
สุ่มได้นานหรือยังหรือเพิ่งสุ่มได้เนี่ยเฮ้ยเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวคนขโมยเก็บเก็บเก็บเฮ้ย นี่มันเดินป้วนเปี้ยนแล้วเนี่ยอุ้ยเฮ้ยทำไมดวงดีจัง
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้อ่ะแอดมินเขาอาจจะใจดีกับนั่นก็ได้
หลังจากสุ่มผลแล้วพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเกี่ยวกับแอดมินทำให้ระบบเราใจดงใจดีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเราได้ผล love กับผลหิมะมานะครับในเวลาที่ไล่เลี่ยกันพ่อก็เลยคิดว่าต่อไปต้องสุ่มบ่อยๆแล้วนะครับเผื่อว่าเราจะโชคดีนะ เฮ้ยอย่าให้คนนี้ได้ยินดิ <laughs> อย่าให้คนนี้ได้ยิน
เฮ้ยมาถอดหูฟังออกก่อนก็ได้นะ
เอ้ยอันนี้แหละมันดีไหมล่ะมันฟาร์มดีไหม
มันดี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 
โอ้โหโอเคเลย
นี่ไง
เฮ้ยใช่เปล่าใช่คนนี้เปล่า
ใช่
เดี๋ยวพ่อรับ quest ก่อนเนาะรับ quest พร้อมกันเลยสวัสดีพูดคุยมันปรากฏตอนที่คุณยังไม่ได้ปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณเลย หากคุณกำลังหาพลังมากขึ้นฉันต้องการให้คุณนำ3ดอกไม้ที่แตกต่างกันที่กระจายไปทั่วแผนที่มาทั้งหมด โอเคครับเดี๋ยวพ่อจะทำให้ กดไปครับ
เรียบร้อย
กลับมาเมื่อคุณพบกับพวกเขา โอเค เราก็คือรับภารกิจแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ตอนคืนมันก็จะมีเป็นดอกไม้ใช่ปะตอนคืนตอนวันหาสีอะไรใช่ไหมลูกแต่กลางคืนหาสีอะไรเนี่ยเอาเรือนี่ไปเลยเดี๋ยวพ่อจะเบิกให้เองพ่อเพิ่งไปซื้อมา Luxury Boat
เฮ้ยว่าทำอย่างชิว
นี่ต่อไปนะถ้าเราทำ V2 นะเราไม่ง้อแล้ว อุ้ย โอ้โหขึ้นยากจังเลยนะลำเนี้ย นอนจะขับหรือเปล่า ฮะนอนจะขับปะ
ใช่
เดี๋ยวนะพ่อขอนั่งดีๆก่อนนะอุ้ย เฮ้ยเรามาถึงแล้ว
เพราะมันเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสไง
อูซบอูซบเฮ้ยจริงเปล่าเกี่ยวเปล่าช่วงนี้เป็นปีใหม่พอดีอะ ตรงนี้มีนะที่เขาบอกกันแต่เราไม่มีว่ะ
ไม่เห็นอะไรฟ้าๆแบบ
จริงปะเฮ้ยเหมือนพ่อเห็นนอนเห็นปะเพราะว่าเราเห็นคีบตัวเองหรือเปล่าวะฟ้า มาแล้วครับตอนนี้เรากำลังมาที่สุสานนะครับเพื่อที่จะมาเอาดอกไม้สีน้ำเงินในตอนกลางคืนดอกไม้สีน้ำเงินจะเกิดในช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันมีหรือเปล่า เขาบอกว่าอยู่ตามหลุมศพดูดีๆนะ เฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาว่ะ เพราะว่ามันจะมีแล้วว่าเฮ้ยเจอ น้องเจอปะ
ไม่เห็น
แต่พ่อเห็นเฉย
อ้าวรัด
พ่อได้เฉยดู ดิน้องได้ปะน้องเห็นปะ
ไม่เห็น
เหรอ มันหาด้วยกันได้เปล่าอ่ะพ่องงมากเลย หรือว่ามันต้องเป็นคนใดคนหนึ่งหรือปะตอนนี้ที่เราเข้าใจก็คือถ้าเราช่วยกันหาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำพร้อมกันได้แต่ในความเป็นจริงนะครับมันต้องหาของใครของมันนะโดยภารกิจเนี่ยเขาก็จะให้เราไปหาดอกไม้3สีสีน้ำเงินเนี่ยเกิดในเวลากลางคืนสีแดงเกิดในเวลากลางวันนะครับสีเหลือง drop ได้จากการตี monster นะครับประมาณนี้นะ
แต่ว่าเราจะรักษาระยะห่างเผื่อ skill เราไปโดนพ่อรถ
อ๋อโอเคโอเค
ถ้างั้นพ่อรถลองตีฝั่งไกลๆนะ
โอเคได้เราจะหาระยะรักษาระยะห่างเอ๊ะแต่เราเป็นพันธมิตรกันแล้วมันจะตีกันโดนไหม
ไม่ว่าอาจจะเผลอนะอาจจะตีได้นะ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวลองดูเนาะ
เพราะเราตีฝั่งตัวเล็กๆนะส่วนเราจะเป็นตีตัวที่
ดอกไม้สีเหลืองใช่ไหมต่อไปเราหา
ใช่
เราก็ต้องมาฟาร์มหาดอกไม้สีเหลืองกันโดยการตี monster ใช่ไหม
ถ้าเราได้เมื่อไหร่แล้วตอนเที่ยงเราก็ไปหาดอกไม้สีแดง
โอเคสีแดง เฮ้ยได้แล้วนี่หว่า drop แล้วนอน
อ๋อดอกแล้วเหรอ โอเคเราไปหาสีแดงกันเถอะ
เดี๋ยวนะพ่องงเลยอ่ะนี่ไงพ่อได้สีเหลืองแล้วได้ตอนไหนวะพ่อก็เพลินเลยฟาร์มเพลินเลยอ่ะ ปะ โอเคตอนนี้นะครับพ่อได้ดอกไม้สีน้ำเงิน
แล้วก็
ดอกไม้สีเหลือง
สีเหลือง
เรียบร้อยเหลือสีแดงอีกดอกหนึ่งครับแต่ในระหว่างนี้ห้ามโดนฆ่าหรือว่าตายนะครับไม่งั้นดอกไม้หายแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปหาสีอะไรนะสีแดงโอเคไปโย่
สีแดง น่าจะตอนกลางวันเลยนะ ให้มันรัดอยู่
เฮ้ยไหนเฮ้ยเห็นไง เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ครบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยบทได้ง่ายก็ง่ายได้สีแดงมาแล้วโย่ กันนอน
ครับผม
นี่พ่อได้สีแดงมาแล้วลูกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ว เห็นไหมเห็นแล้ว
สวยไหมลูกดอกไม้สวยไหม
เดี๋ยวไปคุยกับเขาแล้ว
อ๋อไปคุยกับเขาเนาะเฮ้ยเราพวกเราห้ามตายนะไปวิ่งวิ่งไป เฮ้ยเดี๋ยวเอางก เฮ้ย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 มีคนมาฆ่าเอ้ย โอเคลูกไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราทำกันใหม่ก็ได้เนาะ
มีคนมาฆ่า
คือ เสียใจมากเลยนะที่เราสองคนพ่อลูกอ่ะ เราก็เล่นไม่เก่งแต่ว่า ก็ไม่น่าเนาะที่จะมาทำกันอย่างนี้คือเรากำลังวิ่งไปถึงแบบไปหา NPC ถือดอกไม้ไป3ดอกอ่ะพอเราตายปุ๊บเราก็จะไม่มีดอกไม้ใช่ไหมเรากลายเป็นว่าเราจะต้องไปทำใหม่ คือมันไม่น่าเลยเนาะพ่อรู้สึกเสียใจมากๆเลยนอนจริงๆแต่ไม่เป็นไรลูกเราทำใหม่ก็ได้
ใช่
มันอยู่ตรงไหนนะ รับใหม่ก็ได้ลูกไม่เป็นไรหรอกเนาะ รับใหม่ก็ได้ พ่อจะร้องแล้วร้องแล้ว พ่อร้องไห้แล้ว โอ้โหครับหมดการครับ quest ที่ทำมานะครับอุตส่าห์หาดอกไม้จนครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดินจะถึงที่การส่ง quest อยู่แล้วดันตายเฉยเลยนะครับเพราะรู้สึกว่าเกมนี้แอบเล่นยากสำหรับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็มีกำลังใจดีๆจากลูกชายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็สู้ต่อครับ ไปรับ quest ลูก เดี๋ยวเราค่อยมาล้างแค้นกันในอนาคต รอให้พวกเราเก่งก่อน พวกเราจะไล่ฆ่าพวกมันให้หมด เฮ้ยได้แล้วเย้
เอาแป๊บเดียวได้เลย
โอ้ย แอดมินเข้าข้างเว้ยแอดมินเข้าข้างได้มาแล้วสีเหลือง มันเบียดเบียดหน่อยเนาะอันเนี้ยเนาะ แต่มันก็พอนั่งได้อ่ะ3คนน่ะโอเคอยู่ละเรืออย่างเงี้ยก็เร็วดี โอ้ยเจอพ่อเจอ ได้แล้วทุกคนได้แล้ว
เรารอตอนกลางคืนก่อน
ได้แล้วครับได้แล้วเย้ หลังจากนั้นนะครับก็มีน้อง FC ที่รู้จักช่องเล็กๆอย่างเรานะครับก็ได้มาเดินช่วยหาดอกไม้เราก็หาดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับสีแดงนะครับจนตอนนี้เราก็หาดอกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ต้องรอให้เวลากลางคืนด้วยนะครับเพื่อที่จะหาดอกไม้สีน้ำเงินในตามหลุมศพนั่นเองนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยพ่อตาย เมื่อตายอีกแล้วก็แปลว่าต้องหาดอกไม้ใหม่อีกแล้วโอ้ยชีวิตสงสัยแอดมินจะไม่ใจดีแล้วนะครับระหว่างทางเนี่ยเราก็เดินไปหาดอกไม้นะครับก็เลยโดนพวกเรือผีเล่นงานจนตุยเย่ไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็รับ quest ใหม่นะครับแล้วก็เริ่มออกหาดอกไม้ใหม่ดอกแรกที่เราจะเริ่มหาก็คือดอกสีน้ำเงินนะครับแต่เราก็ไปที่เกาะอูซกนะแต่ก็หาแล้วก็ไม่มีนะครับ
เห็นแล้ว
ใครมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอาอีกแล้ว เฮ้ยน้องว่าหนีก่อนเลยนะเนี่ย
เออหนีเลย
เอาจริงแต่ว่ามีคนมาตีอยู่ เฮ้ยเหมือนเจ้าทะเลเกิดด้วยอะตรงที่เรือผีมีดีนะเราดีทัน
ต้องหนีแล้วล่ะไม่ไหวแล้วลูก
มาเนี่ย
พ่อขับเอง
จำทางได้แล้วเหรอ
พอจำได้คร่าวๆเห็นเงาอูซบอยู่นู้น โอ้ยล่องเรือออกไปหาดอกไม้ไม่นานนะครับก็เจอกับเรือผีอีกแล้วเราก็เลยต้องรีบสละเรือเพื่อหนีขึ้นฝั่งกันนะครับแล้วก็ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละเนี่ยเราก็ออกมาในเวลากลางคืนที่เกาะอูซกนะครับเพื่อที่จะหาดอกไม้สีน้ำเงินนะครับถึงขนาดที่ต้องเฝ้ากันเลยทีเดียวแต่พอออกมาหาเนี่ยโชคก็ไม่เข้าข้างเราสองคนพ่อลูกอีกเลยนะครับแต่ด้วยความพยายามนะครับที่ยังเห็นว่าเป็นกลางคืนอยู่เราก็ออกไปหาตามเกาะสุสานเพิ่มเติมนะครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีนะและก็มีคนเขาบอกว่าดอกไม้สีน้ำเงินเนี่ยก็ชอบเกิดตามเกาะเล็กๆนะครับเราก็เลยออกตามหาตามเกาะเล็กๆกัน2คนนะครับแต่ก็หาไม่เจออยู่ดีนะครับย้อนกลับไปกลับมาอยู่ที่สุสานอีกนะครับก็หาไม่เจอครับโอ้ยทำยากจริงๆครับ quest นี้ ยังครับยังไม่พอในระหว่างออกเรือตามหานะครับก็โดนเรือผีโจมตีรอบที่3อีกไอเรือผีก็ยิงกระสุนเฉียวตูดไปเฉียวตูดมาโอ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปไง
ฮะ
นี่ ไม่ใช่ข้างบน
เอาข้างล่างเหรอมีปะ
นี่มันจะมีทางไปอยู่
ไหนอะ
ต่อไปก็จะเห็นรูไหมเรามองไปข้างบนดิ มองดีๆ
อ๋อเห็นทำไมอะ
ก็กระโดดขึ้นไปใช้แอร์จัมป์ เออได้ไหมได้ไหมโอ้ เฮ้ยเฮ้ยได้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 เออ เห็นไหม
ไหน โอ้ย มาแล้วครับได้แล้วครับ โอ้ยเฮ้ยกว่าจะได้โอ้ให้ตายดิ
ไปเลยใช้เงิน500,000เห็นยังอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรีบเลยรีบเลยรีบเลยพวกเรารีบเลยรีบเลย มาแล้วเว้ย เออจ่ายเงิน แล้วไงต่อวะ ก็คือได้เหรอ ขอบคุณสำหรับเงินคือได้แล้วตอนนี้เป็น V2 แล้ว
ใช่ ใช่
นอนก็เป็นปะ
ไม่
อ้าวนอนไม่ได้เป็นด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย ใช่เปล่า
ใช่
ไหนลองไปว่ายน้ำดูดิ ถ้าว่ายน้ำ เดี๋ยวเทสนะนอนมาตามพ่อมา และเลือดไม่ลดแสดงว่าเป็น V2 โอเค ตอนนี้
เลื่อนรถอ่ะ
แสดงว่านอนยังเป็น V1 อยู่โอเคพ่อเข้าใจแล้ว ก็คือตอนนี้เราเป็น V2 แล้ว ของพ่อนะครับแต่ว่าของนอนยังไม่เป็น V2 เดี๋ยวยังไงนะครับพ่อต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเป็นคลิปที่ทำภารกิจเผ่าเงือก V2 ที่ยากที่สุดสำหรับเราสองคนพ่อลูกนะครับตอนนี้พ่อได้ V2 แล้วเดี๋ยวพ่อจะพาไปทำของแคนนอนอีกทีหนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยในความพยายามของพวกเราสองคนพ่อลูกนะครับแคนนอนก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับแล้วพ่อก็โอ้โหใช้เวลาทำมาประมาณ ตอนนี้นะครับก็ประมาณ8ชั่วโมงแล้วนะครับขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะครับวันนี้ครับเป็นเผ่าเงือก V2 เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหยากมากๆกับการเก็บดอกไม้จริงๆหาถูกนะครับแต่ว่ามันชอบมีคนมาฆ่าเรานะครับขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะครับในที่สุดเราก็ได้แล้วครับเย้ เดี๋ยวยังไงนะครับเราจะไปทำเผ่า V2 ให้กับลูกชายด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามนะ <laughs>